ครับ สวัสดีครับเอลล่าครับก็รอบที่สองนะครับสำหรับผลงานในรอบที่สองที่เราทำก็คือตีไปสี่โอเวอร์เนาะสกอร์รวมอยู่ที่หนึ่งอันเดอร์พาร์อันดับที่ห้าร่วมเป็นไงบ้างครับรอบที่สองวันนี้ในการเล่น
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลมแรงมากเลยค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะประเทศไทยก็ลมไม่ค่อยแรงก็เอ่อวันนี้หนูว่าหนู tee shot ดีหมดค่ะ แค่ช็อตสองมันยากที่จะกะลมว่าระยะเป๊ะมันเท่าไหร่ก็พยายามตี on แต่ว่าวันนี้เอ่อพัตต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
แล้วเรื่องตำแหน่งของการวางธงรอบแรกกับรอบสองครับมีความแตกต่างยังไงบ้างแล้วก็เรื่องของสภาพลมด้วยวันแรกกับวันนี้เป็นไงบ้าง
หนูว่าเอ่อวันนี้เขาปักธงตรงเนินมากขึ้นนะคะแบบหลุมมันก็เอียงๆ <laughs> กว่าปกติหน่อยค่ะแต่ว่าสภาพลมวันนี้คือ <laughs> เหนื่อยมากค่ะต้องคำนวณลมทุกหลุมทุกช็อตก็เหนื่อยแล้วก็ถึงกรีนพัตต์ก็ยังต้องคำนวณลมเลยค่ะเพราะว่าก่อนจะพัตต์ทุกลูกมีมีการลูกขยับด้วยค่ะเพราะว่าลมมันแบบแรงมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สำหรับปีนี้ปีที่สองที่เข้ามานะครับแล้วก็เป็นปีแรกที่ผ่านตัดตัวเข้าสู่ในรอบสุดท้ายที่ Augusta National รู้สึกไงบ้างที่ผ่านการตัดตัวเข้าไป
ก็จริงๆแล้วตั้งเป้าว่าแค่ตัดเอ่อผ่านตัดตัวค่ะเพราะว่าปีที่แล้วไม่ผ่านแล้วก็อยากเล่นออกัสตาสองรอบค่ะปีนี้ไม่ไม่อยากเล่นแค่รอบเดียวค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่ผ่านตัดตัวค่ะ
แล้วก็สำหรับการเตรียมพร้อมสำหรับในการเล่นที่ออกัสตาเราเตรียมพร้อมไงบ้างครับสำหรับปีที่แล้วมีประสบการณ์นิดนึงแล้วแล้วปีนี้จะกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างสำหรับออกัสตาเนชั่นแนล
ปีที่แล้วหนูรู้สึกว่าไปเล่นเพื่อได้ประสบการณ์ค่ะแต่ว่าปีนี้เพราะหนูไม่ผ่านตัดตัวแต่ปีนี้หนูจะเอ่อคำนวณตัวเลขคำนวณลายคำนวณทุกอย่างมากขึ้นเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วหนูก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ <laughs> บางหลุม